วนิยายเรื่องย่อ Ding กบของคุณกลัวความตายของคุณดังนั้นมันจึงไปเที่ยวค้างคืนและขโมยที่พักพิงให้คุณ เกิดใหม่ในโลกของหายนะหายนะระดับโลก เมื่อเผชิญกับการฟื้นตัวของโลก ซอมบี้ หมอก อุกกาบาต สัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ธารน้ำแข็ง แผ่นดินไหว ฝนกรด และภัยพิบัติระดับโลกอื่นๆ สิ่งเดียวที่เยซูต้องทำคือเอาตัวรอด ทันใดนั้นเขาได้กบเดินทางเมื่อเขามาถึง กบกลัวการตายของเยซูดังนั้นเขาจึงขโมยที่พักพิง เยซู แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นยังมาไม่ถึง ติงกบของคุณกลัวว่าคุณจะไม่มั่นคงพอ เขาเลยขโมยแหล่งกำเนิดไฟมาให้คุณ ติ้งกบของคุณกลัวคุณจะถูกกัดเขาเลยขโมยยาต้านไวรัสไปในชั่วข้ามคืน Ding กบของคุณขโมยZanpakutōเพื่อคุณ เพิ่ม Asura ทักษะใบมีด ดังนั้นเมื่อทุกคนหลีกเลี่ยงซอมบี้ภัยพิบัติสิ้นหวังในอาหารและน้ำเยซูได้ถือมีดเล่มใหญ่ขับรถและออกมาหาอาหารแล้ว จาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเทอร์โนเวล ดอท คอม สแลช อะเฟรด ขีด ออฟ ขีด ไม ขีด เดท ขีด ไม ขีด ฟร็อก ขีด สโตเล่ ขีด ทู ขีด เดอะ ขีด เชลเตอร์ ขีด โอเวอร์ไนท์ สแลช แชปเตอร์ ขีด หนึ่ง สแลช